นางวิสาขา ออกมาดูนี่
ไอ้นี่ไอ้นี่มันกลัว
อ่ะเอาแล้ว
นางวิสาขา
อยู่นู่นตรงนี้
ออกมาดิ
ต้องตั้งการ์ดไว้สิ
เข้ามาเลย
ต้องช่วยกัน
เข้ามาเลยอ่ะ นี่อ่ะอ่ะ
แค่นี้พอแค่นี้พอ แค่นี้ไหมจบมากแค่นี้ไหม
อ่ะ มอบมันจะต้องมีนางวิสาขาออกมามอบตัวด้วยโอเคต่อตรงนี้นิดนึงนะฮะทีเนี้ยสองเนี้ยเขาจะต้องเตรียมจะมีเรื่องกันแล้ว อ่าชี้ อ่าพี่บอลชี้ชี้หน้าทหารเลย หยุดเดี๋ยวนี้นะ
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
ใครก็มาเอาตัวเมียข้าไปไม่ได้
ใครก็มาเอาตัวเมียข้าไปไม่ได้ แค่นี้
กินของเก่า
ไอ้กองเราจะมาจากตัวแล้ว
เชียงรายล่อง
ใครเดินตรงห้องครัวหลบหน่อยเร็ว
อ่าแม่ครัวห้ามเดินนะคะห้ามเดิน
ไม่ไรไม่ไรเดี๋ยวไปว่าเขาเดี๋ยวไม่ได้กิน
มีอะไรสัญชัย
ก็พ่อของท่านนะสิ ไปแจ้งท่านโกศยะอมาตย์ เรื่องที่นางวิสาขาบอกว่าท่านพ่อของท่านน่ะกินของเก่า ทหารเลยจะมาจับกุมตัวเมียท่านแล้ว รีบพาเมียของท่านหนีเถิด
ข้าไม่หนีอ่ะ หากมีใครมาทำอะไรเมียข้าก็ต้องผ่านศพข้าไปก่อน
นางวิสาขา ออกมา
เจ้าหยุดนะ ห้ามให้ใครนำตัววิสาขาไปเด็ดขาด หากมีใครจะทำอะไรเมียข้าต้องผ่านศพข้าไปก่อน
นางวิสาขาออกมา
นี่พวกเจ้าหยุดเลยนะ ห้ามให้ใครนำตัววิสาขาไปได้เด็ดขาด
นี่คือคำสั่งของท่านโกศยามาตย์ ใครขัดคำสั่งตาย
ถ้าอย่างนั้นก็ลองดูสิ
เอาไหมครับ ใช่ครับ
คือมันเป็นมันเป็นเวลาต่อเนื่องไปเลยต่อให้ความ
ในศาสนาของเรานั้น ต้องเปลื้องผ้าเวลาอาบน้ำฝน เป็นเรื่องมิบังควรดังเจ้าว่าจริงแล้ว และการที่เจ้า ต้องการที่จะขอให้พระสงฆ์สาวกของ
นั่งได้ไหม ขัดสมาธิเออ เออ คุณแม่เรียกคุณแม่ด้วยข้างๆ
เดี๋ยวนะ นุ่มนุ่ม
แล้ว
ให้ทำ
ใจนี้เป็นไหนไง
เอายังเอายัง
ยาวยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่นี่ยาว
เปิดดูว่ามันเจ็ดหน้า ได้ไหมได้ไหมเดี๋ยวแสงหมด
ถุงอะไรนะสมัยก่อนมีป่ะ สมัยก่อนไม่มีถุง